คำกราบขมากรรม ข้าพเจ้าพร้อมด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอกราบสักการะ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระบรมสารีริกธาตุ พระธรรมไตรปิฎก พระอริยสงฆ์ทุกหมู่ กับทั้งพระมหาโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย เป็นที่พึ่งสูงสุดตลอดชีวิต ตราบถึงพระนิพพาน นับตั้งแต่อดีตกาลแสนนาน อันหาจุดเริ่มต้นไม่ได้จนถึงบัดนี้ ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มืดบอด เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ เป็นผู้ไม่รู้ไม่เห็นฝั่ง ล้วนเป็นผู้เคยกระทำกรรมชั่ว ด้วยความโลภ โกรธ หลง ทางกาย วาจา ใจ หากในกาลก่อนได้เคยประทุษร้าย มีทิฏฐิมานะแรงกล้า ยกตนเหนือพระรัตนตรัย หากเคยใช้ปัญญาอันน้อยนิดของตน ดูหมิ่นพระคัมภีร์ หรือดูแคลนผู้อื่น ได้เคยขัดขวางการศึกษาสืบทอดพุทธิปัญญา หากเคยได้ทำอนันตริยกรรม ฆ่าบิดามารดา และผู้มีพระคุณ หากเคยประทุษร้ายพระตถาคตเจ้าถึงหอบพระโลหิต หากเคยยุยงสงฆ์ให้แตกความสามัคคี สร้างมลทินแปดเปื้อนต่างๆ แก่อารามสงฆ์ ขัดขวางทำลายวัตรปฏิบัติของหมู่สงฆ์ ของตนเองและของพุทธบริษัททั้งหลาย หากเคยได้ทำลายอาราม พระธาตุสถูปเจดีย์ และทำลายสิ่งของสาธารณะ หากเคยได้เข่นฆ่า เบียดเบียนชีวิตของสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวง หากเคยลักขโมยทรัพย์ของผู้อื่น และปัจจัยสงฆ์ หากตนเองเคยกล่าวคำเท็จ หรือใช้ความอิจฉาริษยา ใส่ร้ายป้ายสีผู้บริสุทธิ์ หรือด่าทอให้ผู้อื่นเสียหาย หากเคยได้ล่วงละเมิด สามีภรรยา บุตรและธิดาอันเป็นที่รักที่หวงแหนของผู้อื่น หากเคยได้มีความเห็นผิด เที่ยวประกาศว่าบุญบาปไม่มีผล สั่งสอนพระธรรมในทางที่ผิด ทำลายโพธิจิตของผู้ปรารถนาพุทธภูมิให้เสื่อมถอย หากเคยคบมิตรชั่ว อกตัญญู ไม่เชื่อฟังคำสอนของบิดามารดา และครูอาจารย์ เคยทุจริตฉ้อโกงด้วยวิธีการต่างๆ หากชาติก่อนๆ เคยเกิดเป็นสตรี หรือชาตินี้ได้ทำแท้ง หรือมีส่วนร่วมยังให้ชีวิตลูกน้อยในครรภ์ของตน หรือของผู้อื่นสิ้นไป โดยได้กระทำกรรมชั่วทั้งหมดนี้เองก็ดี หรือสั่งสอนให้ผู้อื่นทำตามก็ดี หรือเมื่อตนเองได้รู้ ได้เห็นผู้อื่นกระทำผิดแล้ว พลอยยินดีตามความผิดชั่วนั้นก็ดี วิบากกรรมเหล่านั้นมากมายมหาศาลยิ่งนัก ไม่อาจจะนับได้ถ้วน หาขอบเขตสิ้นสุดไม่ได้เลย เป็นอุปสรรคปิดกั้นมรรคผลนิพพานและความเจริญทั้งปวง จะต้องตกสู่อบายภูมิ รับทุกข์ทรมานเป็นแน่แท้ บัดนี้ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ทั้งหลาย เกิดความเกรงกลัวและละอายยิ่งนัก ด้วยจิตเจตนาที่แน่วแน่มั่นคง กราบขอขมากรรมหลั่งน้ำตา เพราะสำนึกต่อความผิดในอดีตที่ได้พลาดพลั้งแล้ว ขอพระรัตนตรัย พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์เจ้า พระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์เจ้า และพญายมราชทั้งหลาย โปรดเมตตากรุณาอนุเคราะห์ เป็นสักขีพยาน และรับการขมากรรมนี้ โปรดประทานรัศมีที่บริสุทธิ์แก่ข้าพเจ้า และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอเวรกรรมทั้งหลายจงระงับทุเลาเบาบางจนหมดสิ้น ให้มีจิตและปัญญาผ่องแผ้วคลายเศร้าหมอง พบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ต่อจากนี้จะขอตั้งมั่นในพระรัตนตรัย และศรัทธาบุญบาปว่ามีจริง และให้ผลจริง ไม่กล้าจะทำความชั่วทั้งปวง แม้เล็กน้อยอีกต่อไป